คำว่าใช้ที่ดินจำกัดแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือการปลูกข้าวโพดมีการใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูง เราก็เลยมีความคิดที่จะมาส่งเสริมพัฒนากลุ่มอาชีพ ให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยคือทำผักในโรงเรือนพื้นที่ 180 ตารางเมตร เพื่อที่จะได้รายได้กลับคืนสู่เกษตรกรหนึ่งโรงเฉลี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทต่อปีครับ แล้วก็หนึ่งคนถ้าทำอยู่ 4 โรงเรือนก็จะได้อยู่ประมาณเกือบ 200,000 บาทต่อปี แต่ยังถ้าหากต้นทุนก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 70,000 80,000 บาทต่อปีนะครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวของ ชุมชนได้ ส่วนพื้นที่ที่เหลือ จากการทำผักอินทรีย์นะก็สามารถเอาไปทำไม้ผล หรือว่าปลูกป่าสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่ง
อาชีพดั้งเดิมเช่นปลูกข้าวโพดนี่ก็คือยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้ยังมีอยู่ครับ คือเกษตรกรที่พื้นที่ยังไม่มีน้ำเนี่ยก็คือ จะต้องปลูกข้าวโพดอยู่ เพราะเป็นอาชีพที่ ไม่สามารถ ไม่มีทางเลือกที่จะต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ
แล้วหลังจากบูรณาการแล้ว ป่านี่อุดมสมบูรณ์มีการบุกถางอีกไหมฮะ
ตอนนี้เรามีการส่งเสริมเรื่อง แผนที่ดินรายแปลงครับ คือเราจะ กำหนดขอบเขตของพื้นที่ทำกินของชุมชนนะครับ แต่ละครัวเรือนแต่ละแปลงไว้ ชาวบ้านก็จะทำในพื้นที่ตรงนั้นจะไม่ไปบุกรุกพื้นที่ป่านะครับ สามารถพื้นที่ป่าตรงนั้นก็ฟื้นฟูด้วยตัวเองเนี่ยครับ